ไม่งั้นก็
น้ำลายไหลหาพ่อมึงอ่ะจุกนะ
ไม่เอา
นะน้ำลายไหลหาพ่อไงจุก เช็ดปากหน่อย
ไม่พูดคุยเลย
เช็ดปากหน่อยไอสัตว์แผลบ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 เลยนะมึงอ่ะ
แต่ถ้าปืนนะ
น้ำลายยืดเลยนะ
เพื่อนนะ
ใจโยกปืนนะ
มึงก็มาตลอดใช่ไหมล่ะ
เออจริงพี่ถ้าปืนบวกให้กับผมก็พี่ก็รู้อยู่ปะล่ะ
เออก็รู้อยู่ว่า
เรื่องอะไรก็รู้อยู่ป่ะถ้าปืน
ถูก
มึงโหอะไรมึงโหอะไรครับ
น้ำลายยืดเลยนะไอสัตว์
เออ
สถานการณ์ตึงเครียด เล่นภาพโอเคนะแชท รองเท้าคู่นี้แม่งสวยว่ะ Converse Off-White เนี่ย น่าโดนมากเลยถูกด้วย หล่อว่ะ
ไปเขาจัดตู้ดีกว่าไปส่งเอ็กกัน
ไปแต่
รถแปดอยู่
เธอมายัง
กูไม่รู้
ติ้งไปกัน
เฮ้ยเอ้ยพอรู้สึกคนจากลาก็เศร้าอ่ะ
ตำนาน FMJ ปลอม
ตัวเบนซ์ไหม
เออพี่ติไปด้วยดีกว่าไอ้จุกไปกับพี่ติดีกว่าเฮีย
ไหนเดี๋ยวเราไปกัน
ซีรถแปด
ไหนว่างไหมพี่
เต็มแล้วเต็มแล้ว
นี่ไงไปเบนซ์นี่ไง JAK ไปเบนซ์ดิเพื่อน
เร็ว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 เลย
ก็ยิงดิกูก็ยิงดิกูว่ายิง
ไม่มีใครมาแล้วใช่ปะไอ้เชลีฟป่ะเชลีฟ
พอเต็มแล้วเต็มแล้วไปสี่คนแล้ว
ไปเลยกันเดี๋ยวไปกันเตย
หลังคาได้หลังคาได้
หลังคาเหรอ
บนเขาเนี่ยนะขึ้นเขาน่ะ
เออขึ้นได้หมด
ใจหายว่ะไอ้เหี้ย4 ปี 5 ปี
เฮ้ยสุดท้ายแล้วชีวิตใน OC ก็ต้องสำคัญกว่าเว้ย
ก็
ไปเถอะ
การเล่นเกมจะมาสำคัญในชีวิตได้ไงวะ
ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าอนาคตแบบมันต้องไปแล้ว
แต่มึงเลือกแล้วกลับหลังมาไม่ได้แล้วนะ
เข้าใจก็นี่ไงเข้ามาเพื่อสัญญาไว้ จะไม่ต้องเป็นภาระใครด้วย
มาก่อนพี่เอ็ก
ไม่ได้ทรงบูททรงผ้าใบปกตินี่แหละ แค่ส้นมันสูงแค่นั้น
ออกน้องเอ็กกับพี่เดี๋ยว
มันก็ไม่สูงขนาดนั้นนะ ของจริงอ่ะ
แต่ อยากขอไว้ว่าให้มันจบไปได้ไหมซาเวทอะเพราะอยากให้มันแบบ ตายไปกับผมอะ ซาเวทอะ
จบคืออะไรวะ จบในที่นี้คืออะไร
ก็คือ จบแล้วก็คือ
มันแตกอยู่แล้วมันแตกอยู่แล้ว
มึงถ้ามึงอยากให้มันตายไปกับมึงจริงมึงต้องเอาซาเวทมายุบเลยอะ
เอาดิ
ได้ไหมผมอยากให้มันตายไปพร้อมผมเพราะผมเป็นคนสร้าง
อันนี้ตายหมดแก๊งได้เลยนะ
คนต้องตายด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่มาตายหรอกไอ้สัตว์ มันเล่น story มันยังหนีอยู่เลยมันคงมาตายให้มึงนะไอ้กูอะ
ก็อยากให้มันตายนิดนึง
ได้ไหมอันนี้ขอได้ไหมขอว่าแบบ
ไม่ได้มันไม่อยู่ที่กูมันอยู่ที่คนที่เขาสารแก๊งมึงต่อนู้นเฮียเขาทำอยู่เอามึงมาอยู่ดีมึงไปยุบทั้งที่มึงก็ไม่ใช่หัวหน้า
พี่ต้องไปคุยกับเขาว่าถ้าไอ้คารายังนับถือพี่อย่างที่พี่บอกอยู่อะพี่ก็ลองบอกดูเผื่อมันจะยุบแก๊งตามที่พี่ขอได้
โดอยู่ไหนอะ
พี่ไม่มีร่วง
เหรอ มึงได้ยินกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เออ คือกูอะ จะตายตอนเนี้ย แล้วกูอยากให้แก๊งกูอะตายไปกับกูอะ ได้ปะ
เฮ้ยเอาเหี้ยกูตกรถไปนึง ไอสัตว์ตกรถทั้งวันเลยว่ะไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยเลยวะ ไป
เดี๋ยวกูลองถามเขาก่อน กูอยากให้แก๊งกูตายไปกับกูอะไม่อยากให้มีชื่อซาเวจแล้วในเนี้ย โอเคเดี๋ยวกูถามเขา มันบอกไม่มีปัญหา
มันอยากยุบตั้งนานแล้วแต่มันยุบไม่ได้
อยากยุบตั้งแต่แรกแล้ว
ไอ้แจ็คมันไปขวางไว้
ก็คือให้มันไปเปลี่ยนชื่อได้ไหมนะไม่ต้องใช้ชื่อซาเวจอะไรเงี้ย
นะไอ้มีปัญหาเรื่องแก๊งเป็นชื่อ
เขาอยากให้มันตายไปพร้อมกันอะไหนๆมันก็จะ จบสิ้นแล้ว
มึงชอบแดกอะไรวะ แต่ว่างๆกูเผาไปให้
ฮาวาเอียนไม่ใส่สับปะรด
โอเคเอาเอียนไม่ใส่สับปะรด
มึงอย่าลืมว่าสิ่งที่มึงทำมันก็แค่ยุติ
ไอ้
หน้าที่ตรงนี้ไป แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง
ฮาวาเอียนไม่สับปะรด
มันก็จะมีหลายสิ่งที่
โอเค
เริ่มต้นแล้ว
ไอ้หน้าเหี้ย
ใช่
สั่งซะง่ายเลย
มันจบไป
ว่าไง
จะบอกว่าเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยใช่ไหมพี่
กับโลไง เขา
พี่เนิร์ดเก็บธงเหรอพี่เนิร์ด
ติให้มันมาคนนึงได้ปะ
เก็บเลยยิงแล้วยิง
ติให้มันมาคนนึงได้ไหม
เยี่ยพระจันทร์โคตรสวยอะ
มาเอาญาติมึงมาเรื่องตายกูมองข้ามไปวะกูมองว่า ให้เขามา ล่ำลามึงก็ยังดีอ่ะตอนนี้มึงยังอยู่
อะสเก็ตบอร์ด 1.5M มันบ้าเปล่าวะ
มันมีคนขายมันมีคนรับซื้อ 1.25 เมื่อวาน
ทำไมคนอยากได้ก็ซื้อแล้ว
คือพระเจ้าไปเองเพราะอยู่ๆมันเข้าตัวคนดีอีกแล้วไง
อะไปถึงอะไร
สเก็ตบอร์ดอยู่ๆมันได้เข้าตัวผมผมก็เลยเอาไปคือพระเจ้า
เข้ามา
เอาไม่มีขายในร้านค้าหรอเอง
ไม่มี แต่ item นะตอนนี้
ปนอย่าปนอย่าปนอย่าปน
เศร้าอ่ะ เฮีย
เห็นพี่เห็น